อัปเดตราคายางพาราวันนี้ล่าสุดประจำวันที่ 17-19 ตุลาคม 2568 ราคายางพาราวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ดี มีบางชนิดที่ขยับปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักนี้ด้วยกันก็คือ 1 สภาพอากาศ 2 การใช้ยาง 3 เศรษฐกิจโลก 4 อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5 ราคาน้ำมันตลาดโลก 6 การเก็งกำไร และ 7 ข่าวสารนั่นเองครับ เราเริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 54 บาท 10 สตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 51 บาท 10 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 59 บาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 56 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 56 บาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น 53 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% 53 บาท 10 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 10 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 50 บาท 10 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 26 บาท 30 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 5 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 23 บาท 30 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 18 สตางค์ ปรับบวก 6 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 18 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 34 บาท 3 สตางค์ ปรับบวก 6 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 31 บาท 3 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% 37 บาท 17 สตางค์ ปรับบวก 7 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 34 บาท 17 สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่การซื้อขายจะได้ไม่เท่ากันจะไม่ได้ในราคานี้ จะซื้อขายแตกต่างกันออกไปขึ้นกับหลายๆปัจจัยในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพยางและเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน 3 บาทนั่นเอง และเราจะไปดูราคาตลาดกลางของ EUDR และตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับ ว่าทิศทางแนวโน้มของราคายางตลาดโลกนั้น มีตลาดไหนปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ